สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางลาวพัฒนา ตามกันต่อกับแนวทางในงวดของวันพุธที่ 8 ตุลาคมนะครับ ตามเลขเด่นเลขวิ่งในช่วงแรกนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ ในงวดของวันจันทร์ ก็มาที่เด่นสูตรที่ 2 กับสูตรที่ 3 นะครับ จับคู่กันมาที่สูตรที่ 3 เด่น 3 สูตรที่ 2 เด่น 9 นะครับ ในงวดวันศุกร์ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จับคู่กันมาเหมือนกันนะครับ ส่วนเด่นตัวหลักนะครับ หลังจากเดินดีมาหลายงวดนะครับ ในงวดล่าสุดก็เข้า 3 ตัวนะครับ ในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มาถึงวันที่หลุดนะครับ เดินดีต่อเนื่องมาหลายงวดนะครับ ก็ทำให้ชุดหลักนะครับ ชุดจับคู่ตัวหลักเราพลาดนะครับ ก็ยังดีที่มาเข้าที่ชุดที่วางเป็นชุดกันให้นะครับ วางเป็นชุดกันให้ก็คือชุดนี้นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ ส่วนเด่นตัวหลักไม่เข้านะครับ 4 5 6 มา 7 นะครับ ก็เข้าไปที่ชุดรองนะครับ ในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ในงวดวันพุธก็ตามแนวทางในชุดเจาะชุดจับคู่กันต่อนะครับ มาดูที่แนวทางเลขเด่นกันก่อนนะครับ ในงวดนี้สูตรแรกเด่น 3 ตัวบนล่างนะครับ เดินดีมายาวแล้วครับ น่าจะถึง 10 งวดนะครับ ก็มาหลุดเอาในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ในงวดวันพุธนี้ได้มาที่ เด่น 8 เด่น 9 เด่น 0 เด่น 2 ตัวบนล่างสูตรที่ 2 ได้มาที่ เด่น 4 กับเด่น 5 สูตรที่ 2 ได้เด่น 6 กับเด่น 7 ครับก็ได้มาทั้ง 3 สูตรแล้วนะครับ สูตรแรก เด่น 3 ตัวบนล่าง 8 9 0 เด่นสูตรที่ 2 เด่น 2 ตัวบนล่าง 4 กับ 5 เด่นสูตรที่ 3 ได้ 6 กับ 7 นะครับ ก็ขอให้กลับมาเดินดีอีกครั้งนะครับสำหรับเด่น 3 ตัวสูตรแรกนะครับ ในวันนี้ก็ยังใช้สูตรแรกนะครับ เป็นตัวหลักนำไปหาตัวเจาะตัวจับคู่กันนะครับ ได้แนวทางเลขเด่นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แนวทางในชุดจับคู่กันต่อเลยนะครับ มาดูชุดจับคู่นะครับแนวทางในงวดของวันพุธที่ 8 ตุลาคมนะครับ วางเด่นไปที่ 8 กับเด่น 9 นะครับรอง 0นำมาจากเด่นบนล่างสูตรแรกนะครับ มาดูที่แนวทางในชุดเต็มนะครับ 08 18 28 58 68 09 19 49 59 99 เด่น 0 มี 01 02 03 06 07 เจาะเด่นตัวแรกนะครับ 18 28 58 49 59 79 เด่น 0 เจาะไปที่ 03 08 ชุดคู่เด่น 57 67 48 98 ชุดแรกเน้นไปที่ 28 58 59 79 เด่น0เน้นที่ 03 67 ได้มาครบทั้ง2ชุดแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของงวดวันพุธที่ 8 ตุลาคมนะครับ ก็ขอให้กลับมาเดินดีนะครับแนวทางเลขเด่นสูตรที่ 1 นะครับในงวดนี้ได้มา 8 9 รอง 0 ชุดเจาะ 18 28 58 49 59 79 เน้นที่ 28 58 59 79 รอง 0 เน้นที่ 03 ชุดที่ 2 03 08 57 67 48 98 เน้นที่ 03 กับ 67 นะครับ นำมาวางเป็นแนวทางในงวดของวันพุธนี้นะครับ ก็ขอให้ทั้งเด่นและชุดเจาะทั้ง 2 ชุดเดินดีต่อนะครับ แนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับโชคดีกันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ ครับก็ได้มาทั้ง 3 สูตรแล้วนะครับสูตรแรกเด่น 3 ตัวบนล่าง 8 9 0 เด่นสูตรที่ 2 เด่น 2 ตัวบนล่าง 4 กับ 5 เด่นสูตรที่ 3 ได้ 6 กับ 7 นะครับ ได้แนวทางเลขเด่นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่แนวทางในชุดจับคู่กันต่อเลยนะครับ